อุ้ยบัวไปเบิ้งดอกบัว
สวยมาก
งามบ่
งาม
งามค่ะทุกคนสาบัวที่บ้านเราสวยสวยทุกคน
ใช่
เขียวมองมาแต่ไกลเอ้ยสวยจังเลยน้องปาย เอ้ยอ่ะถ่ายรูปหนึ่ง สองสามแชะ ไปดึกหน่อย ตายมีความคิดว่าอยากจะทำบ่อแหนแดงนะคะเอาไว้เป็นอาหารให้กับไก่บ้านของตายนะคะตายเห็น หลายๆคนที่เขาเลี้ยงแต่ว่าเขาเลี้ยงให้เป็นเกี่ยวผสมกับอาหารไก่ไข่นะแต่ที่บ้านเราเลี้ยงไก่บ้านนะคะแต่ก็เลยว่าจะลดต้นทุนทางอาหารนะคะก็เลยว่าจะเลี้ยงบ่อแหนแดงทำบ่อแหนแดงไว้เลี้ยงนะคะ
แม่เมื่อกี้ปลาดึงมันมานี่แล้วหนูเปิดดู
ผสมกันกับข้าวปลายค่ะ แต่กำลังฝังเป็นเสาค่ะ แต่ว่าคิดอยู่ว่าจะเอาเสากลางตรงกลางอีกเพิ่มความแข็งแรง เดี๋ยวแม่สิไปแม่ขอขี่ขี่หลาได้บ่ ขี่อีเหม็นเหม็นได้ได้บ่ อีหลาอิ่มนั่นไว้หลานอนนี่ฮะ ไม่สวยแต่ว่า สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะแม่ตายนะคะจะพาน้องไปนะคะอุ้ยบัวไปเบิ้งดอกบัว
สวยมาก
งามบ่
งาม
งามค่ะทุกคนสาบัวที่บ้านเราสวยสวยทุกคน
ใช่อีกอันนึงนะมันยังมาเกิด
เนาะโอ้สวยมากเลยลูก
ยัง มัน
สาบัวอยู่ตรงบ่อปลานะคะวันนี้สวยสวยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะ
เดี๋ยวหนูพาไปดู
เดี๋ยว
ออกเลยนะน่ะ
ไหนไหนไหน
นั่นนั่นนั่น
บังหมดเด้อ สวยไหมคะ เขียวมองมาแต่ไกลเอ้ยสวยจังเลยน้องปาย เอ้ยอ่ะถ่ายรูปหนึ่ง สองสามแชะ ทำไมเห็นสระบัวหนูเนี่ย นี่นี่นี่
มันบังเลย
อุ้ยสวยมากเลยนะ
ตรงนั้นก็อีกค่ะหมดเลยอ่ะแม่
ใช
สระบัวส่วยมาก
สระบัวสวยมากเลย
อยากเด็ดไปหาวันแม่
เอ้าเด็ดก็ค่อยมาเด็ดเอา อุ้ยว่าเดี๋ยวเอาไปไหว้พระคุณ บักหลายดอกเลย เอ้ยเดี๋ยวมือเข้ามาเก็บดอก
แม่นี่เลยปลายุพี่
เออได้ได้ ไปดึกหน่อย เดี๋ยวมืออื่นเข้ามาเก็บดอกบัวไปอั่น
หน่อยค่ะ
ไหว้พระใส่บาตรวันแม่นะลูกเนาะ คุณบักหลายดอกเลยพอดีเลย
ดอกไม้ นี่เพิ่งออกดอก
เออพอดีเลย
พอดีอยู่ไก่พอดีเลยแม่
เออ
อยู่ไก่พอดีเลย
ทุกคนดอกนี้สวยมาก
ขอเข้าไป
สวยไหมคะสวยสวยเดี๋ยวเขาก็จะบานดอก อันนี้เป็นบัวหลวงนะบัว
หก เจ็ด
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อ่ะน้องไปมาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้
เดี๋ยววันนี้นะคะตายมีความคิดว่าอยากจะทำบ่อแหนแดงนะคะ เอาไว้เป็นอาหารให้กับไก่บ้านของตายนะคะตายเห็น หลายๆคนที่เขาเลี้ยงแต่ว่าเขาเลี้ยงให้เป็นเกี่ยวผสมกับอาหารไก่ไข่นะ แต่ที่บ้านเราเลี้ยงไก่บ้านนะคะ แต่ก็เลยว่าจะลดต้นทุนทางอาหารนะคะ ก็เลยว่าจะเลี้ยงบ่อแหนแดงทำบ่อแหนแดงไว้เลี้ยงนะคะ
แม่เมื่อกี้ปลาดิ่งมันมานี่แล้วหนูเปิดดู
ผสมกันกับข้าวปลายค่ะ เอาบ่ เราไปทำบ่อ
นั่นไง
ไหนโอ้ยคะ ไหนปะ โอ้มันดีอยู่แล้ว มันมีหมองดีหลายเลย เดี๋ยวฝนตกมา
ตรงนั้นก็มีตรงไหนก็มี
ไปไปเดินเดิน
แม่เปิดน้ำให้ปลาไหมอ่ะ
เออ เดี๋ยวค่อยเปิด
มัน มันดูแบบว่ามันแบบไม่มีน้ำค่อยเท่าไหร่
เอาหนูก็ไปลากมาที่เลยนะสายยางไป
แม่เปิดเลย
โอเค ถ้าเบิ่งเด้อเดี๋ยวมันสิพากันมาเล่นน้ำ
มันหนูหูเด้มันบ่ไปเล่นน้ำทางนั้นเพราะว่ามันสกปรกมันสิมาเล่นน้ำทางนี้
เออสิมากมาเล่นน้ำ เอาว่างทางนี้ให้มันก็ได้
อยากเอาอยากหากันนี่วะ
เอาหักไปยัง
เฮ็ดดอก
อ้าวหักก็เอาดอกบานๆเลยต่อ นี่เอาดอกบานๆนี่นี่นี่ นี่ดอกที่มันบานแล้วนี่ เออ
บ่เอาไว้ค่ะ
บอนะมันไหวบ่ได้มันต้องเอาดอกตูมไปไหว้พระ บอดอกนี่ เออดอกเอาดอกตูมแบบนี้ไปไหว้เออ นะคะก็จะไปเล่นนะ หักได้บ่โอเค ยิ้มหวาน เจ๊เดียว
อยากเอาอันนี้ไปเฮ็ด
เอา สวยมากเลย ดอกบัวเรา วันนี้สวยมาก
เราจะเอาไปปลูก
อืม ทุกคนคะเดี๋ยวแต่จะทำตรงนี้นะคะนี่บริเวณตรงนี้แหละคิดว่าคิดว่าน่าจะ ดีที่สุด เดี๋ยวแต่จะทำตรงนี้นะคะ ดีไหมมาค่ะทุกคนค่ะเริ่มกันค่ะ นี่ไต่วัดขนาดเนาะแต่ก็จะทำอันนี้ไว้แบบนี้เดี๋ยวจะขูดหลุมนะคะฝังเสานะคะ แล้วก็จะค่อยขึ้นโครงกันค่ะทุกคนป้ายเริ่มกันเลยจ้ะ แต่กำลังฝังเป็นเสาอะค่ะ แต่ว่าคิดอยู่ว่าจะเอาเสากลางตรงกลางอีกเพิ่มความแข็งแรง มาค่ะ ทีนี้ขึ้นโครงนะทุกคน เดี๋ยวจะมัดสองเสานี้ขึ้นค่ะ เริ่มเลย เอาอันไหนก่อน เอาข้างบนก่อนก็ได้ คน ปั๊บ โอเค เดี๋ยวมัดเลย นี่ค่ะทุกคนแต่ทำโครงเสร็จแล้วนะ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ เดี๋ยวจะเอาผ้ายางนะคะ มาปูข้างในนะทุกคน ตอนนี้ก็ปรับพื้นนะคะ ให้มันแบบ เกลี่ยๆให้มันเสมอๆกันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาผ้ายางมาปูค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว เรียบร้อยค่ะทำแบบ กระปิ๊บกระปั๊บนะทุกคนแบบอันนี้ถ้าแต่เพิ่งทำเริ่มแรกค่ะ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่เดี๋ยวทีนี้แต่จะไปขนขี้วัวนะคะ ที่คอกวัวนะคะ เอามาใส่รองพื้นนะคะ แล้วก็เอาดินใส่แล้วก็ค่อยเติมน้ำนะทุกคนนี่เดี๋ยวเราไปขนขี้วัวกันจ้า ฝน ขี่หล่ะอยู่ใสแม่ขอขี่แน่ อามีมีหน่อยนี่ อ่ะให้ลูก นั่ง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 เล่นน้ำเศร้ามีแห้งจะเข้ากันนะจังไปเอาได้บ่ แม่ขอนั่งเศร้ามีแห้งน้ำนองฝนเด้อ หอมจริง หอมแม่น้ำ หอมแม่นี่หอมแก้ม หอมแก้มแม่ในบ่ คนสวยเถอะว่า จ้า เดี๋ยวแม่สิไปแม่ขอขี่ขี่หลาได้บ่ ขี่อีเหม็นเหม็นได้ได้บ่ อีหลาอิ่มนั่นบ่อีหลานอนนี่ฮะ อิ่มหลานอนเซยเลยมันบ่ลูกโอ้ยนางเศร้ามีแห้งกับลูกสาวจะเข้าก่อน ให้รูปสวยๆให้รูปสวยๆ อืมก็สวยแต่ว่า <laughs> เออได้แม่สิไปเต่าอยู่ในของแม่บอกของหนูหรอก แต่นางเศร้ามีแห้งซื่อๆดอก แม่ตายนางเศร้ามีแห้งซื่อๆดอก เอาเมนหน่อยของแม่เนี่ย เอาเมนหน่อยบอกตุ้งนิ่งแม่เนี่ยนะ ตุ้งนิ่งแม่ จ้า ไปตาไข่แม่ไปเฮ็ดให้แม่ได้ก็บ่ได้ดอกซอยแม่ก็บ่ได้ดอกกินอิ่มแล้วนอนเสยอยู่ ไปเฮ็ดเวียกแล้ว ทุกคนค่ะได้แล้วค่ะขี้ของอาลาน้อยของต่ายนะคะอามีมีน้อยของต่ายเดี๋ยวเราจะเอาขี้วัวไปใส่ตรง เอ่อบ่อแหนแดงกันค่ะนี่เราได้มาแล้วหนึ่งกระปุกนะทุกคนไปจ้า แล้วแต่จะเดี๋ยวแต่จะมาขุดเอาดินนะทุกคนเอาไปใส่พร้อมกันด้วยค่ะให้แบบว่าแหนแดงของเราแล้วก็จะหมักอ่า น้ำไว้นะคะประมาณอ่าสามวันนะทุกคนสั่งแหนแดงมาก็น่าจะพอดี นี่เอาขุดเอาดินเนาะ ช่วงนี้หน้าฝนค่ะที่ไหนก็หญ้าขึ้นรกมากเลย ตัดไม่ทันเลยค่ะไม่มีใครตัดให้ตัด นี่ค่ะ แล้วก็เติมน้ำนี่ให้เต็มบ่อเลยนะคะทุกคน เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บ่อแหนแดงของต่าย เหนื่อยมากเลย ทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ เสร็จอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บ่อแหนแดงของต่ายแต่เอากระเบื้องนี่ทุกคนเห็นกระเบื้องไหมแต่เอากระเบื้องมาลองข้างๆไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาที่น้ำมันกระเพื่อมออกมาเยอะๆนะคะ มันจะได้แบบว่าไม่กระทุ้งขอบบ่อออกมาเนาะ ก็นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปหนึ่งอย่างนะคะ ตอนนี้กำลังเติมน้ำอยู่ เราก็จะหมักไว้นะคะ ประมาณสามวันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวแต่ก็จะสั่งแหนแดงมาลงนะคะ ไม่แน่ใจว่าแต่จะเอาลงเยอะ หรือว่ามากหรือว่าน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะหมักน้ำนะคะ ให้น้ำเขาแบบปรับอุณหภูมินะคะ ให้น้ำให้จุลินทรีย์ให้อะไรเขานะคะ มัน เป็นธรรมชาติก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาแหนแดงมาลงกันค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งโครงการนะที่ต่ายคิดไว้นะคะ ต่ายคิดไว้ว่าจะทำหลังคานี่มุงหลังคาขึ้นนะคะ สีเสาเหมือนกันนะคะ มี อ่าผ้าอยู่ค่ะทุกคน แต่มีผ้าอยู่ แต่จะเอามุ้งเขียวอะค่ะ มาทำเป็นโครงหลังคา เพราะว่าได้ยินว่าแหนแดงเขาไม่ชอบแดด ชอบแดดลำไร แต่ก็ไม่ได้ชอบแดดจัดนะคะ ทุกคน ก็เลยคิดว่า ตรงนี้นี่ถ้าถ้าถ้าไม่มุง มันจะมีดอกแครค่ะ มันจะตกลงมา แต่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวแต่จะมุงให้เขาดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยวคิดไว้ค่ะว่าจะเออเดี๋ยวจะมุง มุงให้แหนแดงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เติมน้ำก่อน เดี๋ยวตอนนี้นะคะ แต่คิดอยากอะไรเย็นๆหวานๆนะทุกคนเดี๋ยวไปหาซื้ออะไรเย็นๆหวานๆมากินกันดีกว่าค่ะ ไม่รู้ว่าน้องปายนะคะ ไปเล่นถึงไหนแล้วด้วย ตอนนี้คิดอยากน้ำหวานหรือไม่ก็ไอติมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรา ระหว่างนี้นะคะ ไปพักให้หายเหนื่อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาลุยงานกันต่อค่ะ ไปจ้า ทุกคนว่าแต่ นี่ค่ะ ว่าจะออกไปข้างนอกไม่ไปแล้วเห็นน้ำเขียวอยู่ในตู้เย็น แก้เหนื่อยก่อนนะทุกคน ระหว่างที่รอค่ะ ส่วนน้องปายนะคะ ทุกคนไปหาวิ่งเล่นกับเพื่อนๆแล้วนะคะ ไม่ได้สนใจแม่เลยนะคะตอนแรกว่าจะไปทำช่วยไปได้ดอกบัวมาแล้วก็หายไปเลยค่ะ ไปเล่นกับเพื่อนแล้วนะคะ แต่ก็เลยทำคนเดียว พอได้น้ำตาลค่ะทุกคน เห็นไม่แดดแบบนี้นะคะ แต่ว่าเหมือนกับเขามีความ ร้อนนะทุกคนมีความร้อนอบอ้าวอะค่ะ ทุกคนได้ยินเสียงรถวัยรุ่นไหมคะ ก็ เห็นไม่แดดแบบนี้นะคะ แต่เขามีความแบบร้อนนะคะ ทุกคนร้อนอบอ้าวมากเลยจ้ะ ก็เลย กว่าที่ จะเสร็จนะคะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ กว่าที่จะเสร็จเนาะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราก็ภูมิใจในความสำเร็จนะคะ ที่เราทำได้ ขอให้ แหนแดงนะคะ น้องแหนแดงมาลงแล้วก็สวยงามได้ให้น้องไก่ของต่ายได้กินนะ ตอนนี้ก็ขอพักหายเหนื่อยก่อนเดี๋ยวค่อยไปลุยงานกันต่อจ้า ชื่นใจมากเลยค่ะทุกคน โอเค นอนพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวตื่นขึ้นค่อยไปลุยงานต่อสู้ๆจ้า